อ่ะขึ้นหลังพี่วิโรจน์ยังไงดีเอาขอเสียงชาวแม่ริมชาวเชียงใหม่ชาวชาติพันธุ์หน่อยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เคารพรักครับ
เช่นกันครับ
ครับผม พี่น้องครับพี่น้องทราบไหมครับว่า กลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทย ถ้าจะนับเป็นจำนวนคนในประเทศไทยมีอยู่ประมาณกี่คน ผมตอบให้นะครับประมาณเจ็ดล้านคน พี่น้องทราบไหมครับว่าเจ็ดล้านคน จากหกสิบกว่าล้านคนตีกลมๆครับ ประมาณหนึ่งในสิบ ประมาณหนึ่งในสิบ แต่ผมอยากชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนช่วยกันคิดครับไม่ว่าท่านจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หรือท่านจะไม่ใช่ก็ตามแต่ เราล้วนเป็นคนไทยด้วยกันทุกคน
ครับ
การเป็นคนไทยด้วยกันทุกคนเสียงของเราต้องดังเท่ากันใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ที่ผ่านมา ผมกล้าบอกว่าการเมืองแบบที่ผ่านๆมา เสียงของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นั้น ดังไม่พอครับ
ฮะ
ทำไมถึงดังไม่พอไม่ต้องมองไปไหนไกลครับดูไปในสภาผู้แทนราษฎรของพวกเรา มีห้าร้อยคน ถึงห้าสิบคนไหมครับหนึ่งในสิบ ที่เป็นตัวแทนมาจากกลุ่มชาติพันธุ์ ผมเชื่อว่าไม่ถึงนะครับตัวเลขน่าจะห่างไกลเยอะ คำถามต่อมาครับพี่น้อง ทำไมที่ผ่านมา สภาผู้แทนราษฎร ที่ควรจะเป็นสถานที่ ที่สะท้อนประชาชนคนทุกๆกลุ่มในประเทศนี้ ถึงมีตัวแทน ของคนในประเทศไทยที่บิดเบี้ยวแบบนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์นะครับจริงๆมีตัวแทนกลุ่มคนพิการตัวแทนคนกลุ่มมีความหลากหลายทางเพศหรือตัวแทนกลุ่มคนอื่นๆเพราะที่ผ่านมาระบบการเมืองไทยที่ผ่านมาก่อนที่จะมีพรรคอนาคตใหม่จนถึงพรรคประชาชน เป็นระบบการเมืองที่ใครจะมาเป็นนักการเมืองได้ครับ
บ้านใหญ่
ต้องรู้จักนายทุนไม่ก็รู้จักนายใหญ่เจ้าของพรรคใช่ไหมครับ
ครับ
นายทุนนี่เดี๋ยวนี้ไม่ได้มีแค่ไม่ใช่มีแค่ทุนเงินทอนนะฮะมีทุนเงินเทาด้วย ที่เข้ามาคลืบคลานกำลังกัดกิน เซาะกร่อนบ่อนทำลายประเทศนี้อยู่ พี่น้องครับ การจัดลำดับสสบัญชีรายชื่อ ในระบบพรรคการเมืองในวัฒนธรรมการเมืองของประเทศไทยแบบที่ผ่านๆมา นี่แหละครับใครที่มีสตุ้งสตัง มีเงินทุนที่ได้มาจากเงินทอนหรือเดี๋ยวนี้ได้มาจากเงินเทา จ่ายค่าบำรุงให้กับพรรคเนี่ยแหละฮะ บุคคลต่างๆเหล่านั้นถึงจะไปอยู่ลำดับต้นๆหรือถ้าเขาไม่รู้จักนายทุนก็ต้องรู้จักนายใหญ่เจ้าของพรรค คนที่เป็นเจ้าของพรรคแท้จริงแต่ละพรรคก็มีอาจจะมีนายใหญ่คนละคน มีเส้นมีสายถึงนายใหญ่ถึงจะได้จัดลำดับอยู่ในลำดับต้นๆถูกไหมครับ นี่แหละครับระบบการเมืองในประเทศนี้แบบที่ผ่านมา ที่ทำให้คนไม่เท่ากันไม่ต้องมองไปไหนไกลครับมองไปจากเสียงสสในสภาดูว่าสัดส่วนเป็นอย่างไร แต่ตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่จนถึงพรรคประชาชนครับก่อนผมขึ้นเวที ที่มานพ เพื่อนร่วมเดินทางกับผมได้บอกแล้วว่าวิธีการทำงานการเมืองของพวกเราไม่ใช่แบบนั้น คุณค่าพื้นฐานที่สุด ของพรรคประชาชนคือเราเชื่อในหลักที่คนเท่ากัน การจัดลำดับสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ครับ เราแบ่งตามสัดส่วน มีกลุ่มความหลากหลายทางเพศมีกลุ่มชาติพันธุ์มีปีกแรงงาน และผมเชื่อครับ ว่าวันนี้พรรคประชาชนเป็นพรรคการเมืองเดียวในประเทศที่มีเครือข่ายปีกชาติพันธุ์เข้มแข็งที่สุดครับพ่อแม่พี่น้อง จะเป็นพี่มานพพี่เล่าฟังพี่วิชิต หรือแม้แต่อาจารย์เอ๊ะของผมผู้สมัครในเขตสิบ ล้วนเป็นคนที่เป็นตัวจริงเสียงจริงครับ พี่น้องครับ การเมืองในอดีต ที่ไม่เคยสะท้อนเสียง ของประชาชนไม่เคยสะท้อนเสียงของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ พวกเขาได้ริดรอนได้ยึด อะไรไปจาก พวกเรากลุ่มชาติพันธุ์บ้าง สิทธิและศักดิ์ศรี ยกตัวอย่างง่ายๆครับเกิดมาในแผ่นดินไทยแต่จะทำบัตรประชาชนหลายๆพื้นที่มันยากแสนยาก อีกเช่นเคยครับไม่มีสีไม่มีเส้นไม่มีสวย ยากครับก็จะได้บัตร ไม่มีบัตรศักดิ์ศรีอะไรหายไปครับ การศึกษาการรักษา เข้าไม่ถึงคนไทยทั้งๆที่ทุกคนคือคนไทย นอกจากเรื่องสิทธินอกจากเรื่องศักดิ์ศรี ที่เขายึดออกไปจากมือพวกเราเขายึดอะไรออกไปอีกครับ ยึดที่ดิน ยึดป่าและวิถีชีวิตที่กลุ่มชาติพันธุ์อยู่กับป่ามาช้านาน พี่น้องครับ ผมเองถ้าไม่ได้มาทำงานการเมืองถ้าไม่ได้รู้จักพี่เล่าฟังไม่ได้รู้จักพี่มานพ ไม่ได้รู้จักพี่ฟองหรือเครือข่ายปีกชาติพันธุ์ คิดในมุมมองของคนที่โตมาในเมืองทั้งชีวิตครับคนนี้เกิดกรุงเทพมาทั้งชีวิตอยู่มาสามสิบกว่าปี กว่าจะมาเป็นนักการเมือง มองจากมุมมองของคนเมืองเต็มๆฮะ โอ้ย คุณ กลุ่มคนเดียวแบบนี้ทำไร่เลื่อนลอยทำลายป่านี่คือมุมมองของคนเมืองล้วนๆครับ แต่พอผมมาทำงานการเมืองได้มาคลุกคลีกับพวกเขาผมถึงได้รู้ครับ ว่าคติความเชื่อ วิถีชีวิตของเขาอยู่ร่วมกับป่าและรักป่าไม่แพ้พวกเราทุกคนครับ การที่พวกเขาไม่มีเสียงสะท้อนในสภาที่ดังเพียงพอการเมืองที่มันบิดเบี้ยวมาในอดีตมันยึดอะไรไปจากพวกเขาอีกครับ นอกจากที่ดินทำกินนอกจากป่าและวิถีชีวิตที่เขาอยู่ร่วมกับป่ามาช้านาน เขายังยึดคุณภาพชีวิต ยึดปากท้องที่ดี ไปจากพ่อแม่กลุ่มชาติพันธุ์ครับ หลายๆชุมชนหลายๆพื้นที่ที่ผมมีโอกาส เข้าไปดูงานมาด้วยตัวเองเข้าพื้นที่มาด้วยตัวเองครับ ต้องยอมรับตามความเป็นจริงครับ เป็นพื้นที่ป่าที่รัฐไปประกาศทับแล้ว หน่วยงานของรัฐอย่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าไปพัฒนา เรื่องโครงสร้างพื้นฐานไม่ได้ครับ ถนนก็ยังไม่ดีไฟก็ยังไม่สว่าง ขยะก็ยังไม่ได้มีการจัดการอย่างเป็นระบบยังไม่นับรวมเรื่องการรักษาเรื่องระบบการศึกษาของลูกหลานนะครับ แบบที่พี่มานพบอกไปเมื่อสักครู่ใครเจ็บป่วยป่วยไข้ทีนึงหลายๆคนต้องสูญเสียชีวิตระหว่างการเดินทาง พี่น้องคิดว่ามันเป็นธรรมไหมครับ ทำไมคนแบบผมที่เกิดมาในกรุงเทพตลอดทั้งชีวิตสามสิบกว่าปี เปิดก๊อกที่บ้านทีไร น้ำประปาก็ใสสะอาดไหลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทำไมคนที่นี่ต้องลุ้นทีนึงเช้าจะไหลไหมเย็นจะไหลไหมเปิดก๊อกออกมาเป็นสีชานม ทำไมคนกรุงแบบผมพอมีสตุ้งสตางค์หน่อย ไม่อยากไปต่อคิวที่โรงพยาบาลจ่ายตังเข้าโรงพยาบาลเอกชนก็ได้ คนที่กรุงเทพใครรู้จักหมอมีเส้นมีสายก็โทรเอาลัดคิวได้ แต่ทำไมคนที่อยู่ห่างไกลแบบที่นี่ต้องใช้เวลาครับ ทำไมระบบการรักษาในประเทศนี้คนรวยใช้เงิน คนชนชั้นกลางใช้เส้นสาย แต่คนธรรมดาแบบพวกเราต้องใช้เวลา ซึ่งเวลาทุกวินาทีมันหมายถึงชีวิตนะครับ สำหรับคนที่เจ็บป่วยป่วยไข้ในนาทีวิกฤต พี่น้องคิดว่ามันเป็นธรรมไหมครับ ถ้ามันไม่เป็นธรรม เราแก้ปัญหาเรื่องต่างๆเหล่านี้ได้อย่างไรครับ พรรคประชาชนเราเอาจริงเอาจังกับเรื่องการกระจายอำนาจการจัดการเรื่องการประกาศป่าทับที่เคลียร์ออกไปให้หมดครับแล้วให้คนที่นี่กำหนด อนาคตของตัวเองได้เอง พี่น้องครับนี่เป็นที่มาที่ทำไมพรรคประชาชนตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ เราประกาศจุดยืนอย่างมั่นคง ว่าเรามาทำการเมืองที่เป็นของทุกคน คนธรรมดามาทำงานการเมืองได้ คนธรรมดานี่แหละที่จะมากำหนดอนาคตของตัวเอง วิธีการทำงานการเมืองแบบพวกเราเนี่ยแหละครับขออนุญาตเวลาสักครู่นะครับ และคำพูดที่เมื่อกี้พี่กุ้งทัศนีพูดบนเวทีครับผมเชื่อว่าพี่กุ้งมีความเชื่อแบบเดียวกับพวกเรา คนธรรมดามาทำงานการเมืองนี่แหละครับเอาคนธรรมดาไปนั่งในสภานี่แหละครับคือหนทางเดียวที่จะทำให้อำนาจสูงสุดในประเทศนี้เป็นของประชาชน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ฟ้าวันใหม่ในประเทศนี้เปิดครับ ที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน เราจะทวงคืนทุกๆอย่าง ที่มันควรจะเป็นของประชาชนแต่ต้นกลับมาอยู่ในมือของพวกเราได้ครับ พี่น้องครับ เรื่องของบัตรประชาชนของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทำได้ง่ายๆอย่างแรกเลยครับ เอาเรื่องสีเทาออกไป ขจัดเรื่องส่วยออกไปทำให้เจ้าหน้าที่รัฐบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรม เพื่อคนตัวเล็กตัวน้อยอำนวยความสะดวกให้พวกเขาสำหรับคนที่คดโกงโกงกินประเทศต้องลงโทษให้เด็ดขาด ปัญหาเรื่องที่ดินทำกินครับ ถ้าพวกเราเข้าไปเป็นรัฐบาลภายในหนึ่งร้อยวันแรก มีกองทุนพิสูจน์สิทธิ์ หนึ่งหมื่น ล้านบาท พร้อมคืนสิทธิในที่ดินทำกิน แปลงสปก.แปลงสิทธิทำกินเป็นโฉนดทันทีให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ การยกระดับคุณภาพชีวิตผมบอกไปแล้ว เรามุ่งเน้นการกระจายอำนาจ พี่น้องครับ การกระจายอำนาจในประเทศนี้จะทำได้อย่างไรถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญ ทุกวันนี้เรามีกฎหมายอยู่ในระดับพระราชบัญญัติ ที่ต่างหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภูมิภาค ข้าราชการกรมกองต่างๆ ถือกฎหมายเป็นของตัวเองเยอะแยะเต็มไปหมดครับ ท้องถิ่นก็มีกฎหมายจัดตั้งอยู่ในระดับพระราชบัญญัติเช่นเดียวกัน จะตัดถนนสักอย่างหนึ่งลองไปตัดสิครับ ประกาศไปตัดทับที่ป่า เดี๋ยวโดนป่าไม้เล่นงาน ไปตัดอีกที่หนึ่งเอ๊ะคมนาคมมาบอกว่าไม่ใช่ นี่จะมาเชื่อมถนนของเขา ต้องไปขออนุญาตกรมทางหลวงก่อน ท้องถิ่นไม่เคยมีอำนาจของตัวเองอย่างแท้จริงครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในต่างจังหวัด ชาวเชียงใหม่รู้ดีครับ เราผลักดันเรื่องเชียงใหม่จัดการตนเองมานาน พูดมากี่ปีแล้วครับ นักการเมืองพูดมากี่ปีแล้วครับทำไมมันไม่เคยเกิดขึ้น
รัฐประหาร
นอกจากรัฐประหารครับ ถ้านักการเมืองใช้เงินทอนในการเอาชนะการเลือกตั้ง ท่านลองคิดดูสิครับ ถ้าท่านเป็นนักการเมืองแบบนี้ วันหนึ่งท่านเข้าสู่อำนาจ ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เกรด เอ เกรด เอ กระทรวงนี้สำหรับระบบการเมืองแบบเก่าๆ งบประมาณมากมายมหาศาล อำนาจการปกครองมากมายมหาศาล ท่านอยากจะกระจายอำนาจกระจายงบประมาณไปให้ท้องถิ่นไหมครับ ท่านไม่อยากกระจายถูกไหมครับ ตอนหาเสียงเนี่ยพูดเลยกระจายอำนาจเชียงใหม่จัดการตนเอง ฉันจะเอาอำนาจไปให้ประชาชน แต่พอถึงเวลาเข้าสู่อำนาจมีใครกระจายจริงบ้างไหมครับ มีใครเอาจริงเอาจังแบบพรรคประชาชนตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ไหมครับ ที่เราผลักดันเรื่องปลดล็อกท้องถิ่น ถ้าคุณจริงจังกับเรื่องกระจายอำนาจจริง คุณต้องสถาปนาอำนาจท้องถิ่นไว้ในระดับรัฐธรรมนูญครับ
ครับ
และคำว่ารัฐธรรมนูญพวกเราของพวกเรามันไม่ได้เกี่ยวกับการแก้หมวดหนึ่งหมวดสองมันไม่ได้เกี่ยวกับการแก้หนึ่งหนึ่งสองครับมันคือการสถาปนาอำนาจท้องถิ่นให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ในการตัดสินอนาคตของตัวเอง พี่น้องครับ นี่ผมยกมาแค่ไม่กี่ตัวอย่าง ที่ผ่านมาการเมืองที่มันบิดเบี้ยวที่มันยึด สิ่งที่เราควรจะต้องได้รับไปจากมือของพวกเรา วันนี้เราประกาศเจตจำนงชัดครับ ที่อยากจะคืนสิทธิทุกอย่างที่มันเป็นของเรา กลับไปอยู่ในมือของทุกๆท่านเอง ทุกท่านครับ ผมมีคำถามหนึ่ง ทุกท่านคิดว่าแปดกุมภาพันธ์นี้ ใครเป็นคนเลือกนายกรัฐมนตรีให้ไปตั้งรัฐบาลครับ
สอสอเท่านั้นครับ
ถูกต้องครับ พี่น้องทราบไหมครับ ผมไปปราศัยหาเสียงมาหลายพื้นที่ ยังมีพ่อแม่พี่น้องบางส่วน ที่ยังเข้าใจผิดนะครับเวลาถามคำถามนี้จะบอกว่าประชาชนเป็นคนเลือก แล้วบางพื้นที่ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่อนาคตใหม่ก้าวไกลยังไม่ชนะการเลือกตั้งในอดีต อย่างเช่นเชียงใหม่เขตห้าเขตเก้าและเขตสิบ พี่น้องประชาชนบางคนบางส่วนครับ เขาอาจจะยังรู้สึกผูกพันผมเข้าใจเรื่องความผูกพันนั้นดีนะครับ ความผูกพันส่วนบุคคล มีงานบุญงานบวชงานศพเมื่อไหร่เห็นหน้าไม่ผิดนะครับสำหรับวัฒนธรรมในต่างจังหวัดคุ้นเคยกันดีบางทียังเผื่อใจไว้ครึ่งหนึ่ง ชอบมากเลย จุดยืนอุดมการณ์นโยบายของพรรคประชาชนกาบัตรใบสีชมพูให้เบอร์สี่สิบหกแต่บัตรใบสีเขียวยังไม่แน่ใจ พี่น้องครับ วันนี้ถ้าใครมีคนรู้จัก คนที่เรารู้จักนะครับ อยู่ในเขตเลือกตั้ง อื่นๆโดยเฉพาะยิ่งเขตเลือกตั้งที่เรายังไม่ได้ชนะการเลือกตั้งมาในอดีต และเขายังรู้สึกแบบนี้อยู่ เขายังรู้สึกแบบนี้อยู่นะครับผมอยากให้ทุกท่านครับ ช่วยกันส่งเสียงสะท้อนช่วยกันบอกต่อไม่มีมุ้งใหญ่ในพื้นที่คอยอุ้มคอยชูอยู่เขามาลงไม่ได้ ท่านเชื่อจริงๆหรอครับว่าสสแบบนี้เข้าไปแล้วจะโหวตสนับสนุนการตั้งรัฐบาลประชาชน หรือจริงๆแล้วพอผ่านวันที่แปดกุมภาพันธ์ผ่านวันเลือกตั้งไปแล้วถึงเวลาเดี๋ยวเขาไปคุยกันครับมุ้งนี้เท่าไหร่มุ้งนี้เท่าไหร่จะแบ่งกระทรวงกันยังไงท่านคิดว่าเขาจะทำแบบไหน ถ้าท่านคิดว่าแปดกุมภาพันธ์นี้ ถึงเวลารัฐบาลประชาชน ตั้งรัฐบาลที่มีเจตจำนงประชาชนเป็นตัวตั้งผมใช้คำว่ารัฐบาลประชาชนที่จงใจตัดคำว่าพรรคออกนะ รัฐบาลประชาชนที่มีเจตจำนงเป็นตัวตั้ง ประกอบไปด้วยบุคคลที่มีความรู้ความสามารถตรงสายมาแก้ปัญหากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนหนีเป็นอื่นไม่ได้ครับผู้แทนสสเขตในพื้นที่ ที่จะเป็นคนเข้าไปขานชื่อโหวตนายกรัฐมนตรีในสภาต้องมาจากประชาชนอย่างแท้จริงถูกไหมถูกครับ เมื่อกี้พี่กุ้งช่วยบอกแทนหัวหน้าพรรคไปแล้วครับสคริปต์นี้เตรียมมาพูดเหมือนกันแต่ว่าพี่กุ้งแย่งไปพูดก่อน เอาข้างๆผมจีนเนาะโอ้พี่กุ้งโทษทีครับพี่กุ้งเด็กลง <laughs> มองด้วยหางตาเลยมองผิดไปนิดนึงครับแต่พี่กุ้งสวยเหมือนกันนะครับ <laughs> ผมบอกอย่างนี้ครับ การเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะครับ ลำพังเสียงของพวกผมมาบอกผ่านเครื่องขยายเสียงบนเวที เราเสียงดังไม่มากพอครับ สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการเสียงของประชาชนอย่างแท้จริง ยิ่งดังยิ่งดีครับเกินยี่สิบล้านเสียงยิ่งดี เสียงกระซิบของทุกท่านเนี่ยครับที่บอกคนที่อยู่ที่บ้านบอกคนที่อยู่ข้างบ้านบอกคนที่อยู่ในซอยบอกคนที่อยู่ในชุมชน เสียงกระซิบยี่สิบล้านเสียงมันดังกว่าเสียงพวกผมทุกคนที่อยู่บนเวทีแห่งนี้ครับ ดังนั้น แปดกุมภาพันธ์นี้ บัตรใบสีเขียวช่วยกันบอกต่อว่าต้องการให้กับสสของพรรคประชาชนได้ไหมครับ ขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับแปดกุมภาบัตรใบสีเขียวกาให้กับพรรค บัตรใบสีเขียวกาให้กับพรรค
ประชาชน
บัตรใบสีชมพูกาเบอร์ บัตรใบสีชมพูกาเบอร์
สี่สิบหก
บัตรใบสีเหลืองกา บัตรใบสีเหลืองกา
เป็นเช้า
มาร่วมกันตั้งรัฐบาลประชาชนสร้างอนาคตใหม่ให้กับลูกหลานเพื่อประเทศไทยที่ก้าวหน้าก้าวไกลไปกว่าเดิมครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนายกเท้งอีกครั้ง